สวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเป็นพี่นายแบบเอ mm hmm. ใช่ก็พักกองซีรีส์มาเป็นพี่นายแบบ mm hmm. เออก็คือเปิดมาด้วยสูตรสูตรขาเลยสูตรขากระดุมทองซึ่งเป็นลุคที่ชอบมากๆเลยนะเพราะมันแบบให้ความคลีนและเอลเจน์ในตัว mm hmm. อะไรนะคร mm hmm. จะใช้นี่ไหมเหรอ ใช่ครับต่ให้เดบบเปการซ้อมตงซึ่งตึงเป็นนี่รับผมคือจริงๆก็มีซ้อมเดินแบบเป็นนัคิวเป็นเวิร์ช็อปมาแล้วก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผู uh ้คนเห็นว่าเดินแบบ4ี่โมงเย็นใช่ไหมครับแต่ว่าจริงมาตั้งแต่หกโมงเช้าเราบล็อกมาเดินแบบมาคุยแผนการว่าจะเดินไปยังไงแล้กนได้นำที่แบบว่าต้องไว้ยังไงนะครับ ก็จริงๆขอเดินให้ตรงก็พอแล้วซึ่งก็ทําได้แบบเดินตรงได้ครับผมก็เหมือนที่คาดไว้ภูมิใจภูมิใจแบบภูมิใจอ๋อภูมิใจภูมิใจดีใจครับผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยอ๋อใช่ครับผมก็ตั้งแต่เดินออกมาก็คือได้ยิน มีเสียงกรี๊ดด้วยนะมีเสียงกรี๊ดตบมืออะไรแต่แบบตบมือแบบเกรงใจเพราะมันเป็นแบบจริงๆมันเป็นที่ที่แบบต้องเงียบเงียหเนอว่าแบบได้ก็เสียงตบมือแต่ก็แบบแล้วเขาว่เออน่ารักดีนะ่ารักดีเขาบอว่าขอบคุณทุกคนที่มาเห็นค,ค,คือคือไม่ได้เห็นหรอกก็คือเราเดินไปอ่ะมันก็มืดอยู่แล้วไงเราก็แบบได้ยินได้ยินนากข้างๆอ่าเรือแล้วเลยแ,แล้วมาเหม่มาเหม่ ดีใจมากๆที่ทุกคนมาค่ะองอ๋อดีใจเขาผมงานเดินแบบ <c oughs> <c oughs> ติดใจไป็นเรื่อกของใจอ๋อติดใจติดใจครับผมติดใจงานเดินแบบนี้มากๆครับผมก็ถ้าเกิดมีโอกาสได้เดินแบบแบร,รนด์ชิลล์หรืออะไรต่างๆก็อยากจะมาเดิอนอ ก็คือก่อนอื่นต้องเตรียมร่างกายแล้วสมาธิคือข้างหลังเวทีก็คือนั่งทำสมาธิครับผมพะแบบฟังทีมันก็ตื่นเต้นใช่แล้วเราแบบมนั่งทำสมาธิกับพี่พ,พี่แอดลสัสใช่พอเดินด้วยกัน <c oughs> ก็ม,มีมีหลายคนเป็นพี่แล้วมีหลายคนเป็นน้องใช่ครับผมพี่พี่น้องแอดลสัสครับผม ใช่ครับผมก็ได้ล่าสุดเลยใช่ไหมครับผมก็คือของ m มนต์โซล i โอสิงคโปร์อันนี้ก็คือถ่ายของซิลีนใช่เป็นอะไรแปลกใหม่มากเลยเนาะมีแบบผมหน้าม้าแบบปิดหน้าหมดเลยแล้วก็มีลุคแบบไม่ใส่เสื้อเลยแล้วสะพายแค่กระเป๋าแล้วจริงๆอันนั้นอ่ะเป็นอันที่เกือบไม่ได้ผ่านเข้ารอบแล้วแต่ว่าเอดิเตอร์ที่สิงคโปร์ดันชอบลูคมากเลยเอามาขึ้นเป็นอันแรกเลย พี่ดังแต่มองไม่เห็นเลยผมยาวขนาดนี้จริงๆก็ชอบนะงานถ่ายแบบอะไงก็อยากจะมีงานถ่ายแบบนี้เรื่อยๆสนุกเหมือนกันถ่ายเรื่อยใช่ครับผมซัมเมอร์ไนท์ความรับในคืนฤดูร้องก็เหลือแค่หนึ่งก็ตอนนี้ยังก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่า ความเรียกว่าเฟรนชิพของพวกเราอ่ะจะจบกันยังไงจะแบบรียูไนต็ดกันหรือเปล่าโอ้โมีหักมุมไหมคือมันก็อาจจะมีแต่ว่าคนก็อาจจะคาดเดากันมาบ้างแล้วครับผมก็เห็นเห็นอยู่ว่าแบบเอ้ยอย่างคู่นี้เป็นไงไวไอวีใช่ไหมเออเป็นยังไงนะไวไอวีเอ็นเกมหรือเปล่าเนี่ยเห็นเห็นวีใช่ไหมเออเป็นยังไงนะไวไอวีเอ็นเกมหรือเปล่าเนี่ยเห็นเห็นทุกวัน ก็รอดูดีกว่าใช่ครับทุกคนครับก็ฝากด้วยนะครับผมซัมเมอร์ไนท์ความรับให้คื้นดูด้ร้อ่ EP 10นะครับผมเป็น f i แนล EP ของซัมเมอร์ไนท์แล้วนะครับยังไงกเาฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย